นะครับอ้าวเราไปราศีต่อครับราศีกันครับอาจารย์ครับ
ราศีกันเนี่ย
หนักมานานเหมือนกัน คราวนี้จะเป็นยังไง
ผมก็มี เพื่อนรัก
ฮะ
คุณพินโยรู้ธรรม
ครับ
แกก็ทำบุญทุกเดือนเดือนละ500ให้กับโรงพยาบาลสงฆ์
ครับ
แกกลัวแกตายหรือไงก็ไม่ทราบนะฮะทำบุญให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ทุกเดือน
สะสมบุญบารมี
ครับ
ครับ
แกก็ส่งมาแต่คนจ่ายตังค์คือผม
อ๋อคุณก็เขาเป็นสะพานบุญให้คุณที่ดีนะ
นะครับอันนี้นะ คุณจะมองว่าผมเป็นคนก็เกมรักเกเรกะโลกกะลาผมก็รู้จักคำว่าบุญนะคุณเอ้ยคุณจะใช่ไหม
ก็ คุณชื่อบุญไง คุณก็มีบุญอยู่แล้ว
นะนี่นะครับ คนเกิดลัคนาราศีกันเนี่ย
ราศีกัน
สัญลักษณ์คืออะไรสัญลักษณ์คือหญิงถือรวงข้าวอยู่
ฮะสาวงามบริสุทธิ์
เป็นภพอริดวงเมืองกับดวงโลก
แปลว่าอะไรอาจารย์เป็นภพอริเนี่ยอยู่เมืองไทยไม่ดีหรือไง
อริหมายถึงอะไรอริหมายถึงการขวางกั้น
อ๋อ
นะครับ การมีปัญหา
ครับ
เวลาใครเกิดลัคนาราศีกันเนี่ยมันก็เกิดมาก็มีปัญหาเลย
เกิดมาก็พร้อมกับปัญหา
บางทีก็ มีปัญหาขณะคลอด
ครับ
บางทีก็มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
นะฮะ คือชีวิตเกิดมาเจอปัญหาเลย
อืม
เวลาเขามองภาพข้างนอกมามองมาหาคุณเนี่ยโอ้
ครับ
ทนได้ยังไงเนี่ย นะไม่น่าเชื่อว่าทนได้ขนาดนี้
ปัญหารุมเร้าขนาดนี้ยังยิ้มได้อีก
ไอ้ทีเนี้ยเขาเจอปัญหามันตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็ก
ครับ
ไอ้เขาเนี่ยไม่รู้สึกว่ามีเป็นปัญหา
อ๋อ
เขาไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา
ชิน
ชิน
อ๋อ
อยู่มันทุกวัน สุดท้ายแล้วเป็นไงรู้ไหม
ครับ
เลยไปแก้นักปัญหาหมดเรื่องหมดราวไป
ไม่ต้องแก้เลย
เขาเลยเป็นนักแก้ปัญหาไง
อ๋อเขาเลยสามารถแก้ปัญหาได้ดีเพราะเขาเจอปัญหามาทุกแบบแล้ว
ก็เจอปัญหาทุกวันก็เลยเป็นนักแก้ปัญหาโดยไม่รู้ตัว
อืมฮะ
ใน12ราศีเนี่ย
ครับ
เวลาคุณไปรู้จักราศีนี่นะ
ครับ
คุณจะไม่ส่งไลน์ไปหาเขาแล้วก็ทักไลน์มาคุณจะไม่สนใจแล้วคุณจะไม่อะไรด้วย
ครับ
แต่ถ้าเป็นลัคนาราศีกันเนี่ย คุณจะต้องมีอะไรเอาวรไว้มีอะไรเอามาเพื่ออะไร
อ๋อ
เพราะเขานักแก้ปัญหา
เผื่อเรามีปัญหาเขาจะได้ช่วยเราได้
เราจะได้ปรึกษาเขาได้เราเขาได้เพราะฉะนั้นคนเกิดลัคนาราศีกันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะได้มีไลน์มากกว่าคนอื่นเขา
ฮะ ครับ
นี่นะเพราะคนก็จะพึ่งปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับปัญหา แก้ปัญหาตัวอื่นดีมากนะ
เราต้องสื่อสารเก่งด้วยสิคนเนี้ย
แต่การแก้ปัญหาตัวเองมักไม่ได้
อ๋อแก้ปัญหาคนอื่นได้อย่างเดียว
ครับแล้วก็มี
ครับ
ก็ มีประสบการณ์เยอะคนเกิดราศีกันมักจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวโดยเฉพาะเรื่องคู่
ครับ
นะครับเรื่องคู่ด้วยอะไรด้วยนะครับ
ครับ ปี
ปี 2565
มันจะเป็นยังไง <laughs> ดาวพฤหัสมันเล็งรัก
ปี2565
ครับ
ผมเนี่ย
ฮะ
ดาวพุธดาวตัวแทนราศีเกิดคนเกิดลัคนาราศีกันและก็ราศีเมถุน
เป็นอะไรครับ
คุณรู้บอกผมลูกใคร
อ่า
มึงมาถามเขามึงยังไม่รู้พ่อมึงเป็นใครมาถามเขาทำไม
พอถามแบบนี้ตอบยากเลย
แล้วถามกูตีน
ถามกูตีนด้วย
ก็ถามว่าผมเป็นใครคุณไม่รู้เหรอ
เออแล้วเป็นใคร
ผมเป็นธงชัย
อ๋อ
ไม่ใช่สมประสงค์นะ
ประสงค์สันติ
เอาเราสติโอเคนะ
<laughs> แม่จะเล่นสักที
นะ
ไม่ใช่ธงชัยประสงค์สันติ แต่เป็นธงชัยแม็กอินไตหรือเปล่า
ดาวราศีเกิดดาวเรืองเกิดคือพระพุธตัวนี้เป็นธงชัย
ครับ
เอานะครับ
ข่าวนี้หนังคนละม้วนอีกแล้ว
ทีนี้ล่ะครับ
ฮะ
อะไรที่ว่ายากอะอะไรที่ว่า ไม่ได้อะไรที่ว่า มาปีนี้คนละเรื่องครับ อะไรที่ว่ายากง่ายหมด
สำหรับพี่โย
สำหรับพี่อยู่ โดยเฉพาะ13 เมษายน 4 โมงเย็น 32 นาทีแล้วพลาดตัวนี้มาเล็งลัคนา มันพูดได้แค่คำเดียว ว่า
ว่า
ทีนี้ล่ะของกูมั่งแหละนี่นะครับ
เพราะที่มะเร็งเนี่ยเกษตรเลยนะ
ครับ
ได้แน่
ตั้งแต่ วันที่1 มีนาเป็นต้นไป
ๆครับ
ดาวพระศุกร์ตัวนี้เพ่นด้วย
โอ้ดาวการเงิน
ดาวการเงินเพ่น
ครับ
ก็เป็นไงครับ เพ่นแล้วก็ การเงินเพ่น
ครับ
ดาวพระศุกร์ตัวนี้มี2สถานะมี2 option
ครับ
กระเป๋าซ้ายพกคำว่าการเงินกระเป๋าขวาพกคำว่าอะไรสุขภะ
สุภะความสำเร็จ
คนเนี่ยถ้าวันพกกับ คำว่าเงินกับความสำเร็จอยู่ในกระเป๋าแล้วก็
มันก็ไม่ควรจะล้มเหลวแล้วนะ
มันก็ไปต่อคนอื่นเนี่ยมันก็ไปต่อคนอื่นเขา แล้วโดยทั้ง27 เมษายนดาวพระศุกร์ยกเขาได้ทับพฤหัสด้วย
โอ้เล็งลัคนาอีก แม่แล้ว
ทุกอย่างในโลกนี้ได้หมดยกเว้นอย่างเดียว
อะไรครับอาจารย์
ดาวกับเดือน นะครับ
เอาเบอร์โทรพี่โยมา
นี่นะครับดาวกับเดือนทั้งนั้นที่ไม่ได้นะครับ
เอาเบอร์โทรพี่โย
นอกนั้นได้หมดนะครับ ได้คู่ครองได้คนรักได้ผู้ใหญ่ในงาน
อยากจะไปดูดาวกับพี่โยซะแล้ว
ปีนี้
ครับ
พฤหัสเนี่ยมาเล็งลัคนาเนี่ย
ฮะ
จะมีผู้หญิงที่อายุมากกว่าประมาณ5 ปี
5 ปี
หรืออ่อนกว่า5 ปีก็ได้
ครับ
แต่งงานไปเลยพี่โย
สงสัยจะได้แต่งกันรอบนี้
นะฮะแต่งไปเลยนะครับ แล้วก็แต่พระหัสตัวนี้บาดเจ็บมา
บาดเจ็บมาเพราะเป็น โรค ครับ
เพราะว่า มีบาดแผลมาอะไรมาเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นโลกาวินาศ
อ่า
ของที่ได้มาพี่โยต้องทำใจ
ไม่สมบูรณ์นัก
นะฮะ อาจเป็นไม้บ้างอะไรบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็เอาไปเถอะพี่โอ
เพราะรักจริงอันนี้รักจริงนะอันนี้รักจริงครับ
นะฮะนี่นะเพราะเล็งลัคนา นะครับก็เกิดความมั่นคงอะไรต่างๆตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวคนรัก
คู่ครอง
กับเรื่องหลักทรัพย์
ครับ
นั่นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ย
ฮะ
นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ย ตอนที่เสาอยู่ตรงนี้
ครับ
ระวิภุมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธเก้า นี่เห็นไหมครับ
ครับพุธเก้าพุธเก้า
เป็นทุบาท
อ่า
อยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับอยู่ตรงนี้ดีกว่านะฮะ
อ่าเพราะว่าหมดกำลังไปพอดีเป็นหลิไปครับ
ดีกว่านะครับไม่เป็นถือเป็นทุบาท นะครับแต่ไปอยู่ตรงนี้ นะฮะ
29 เมษา
ใครมีพระราหูอยู่ตรงนี้รวย
อ่าอันนี้พูดบ่อยเลยนะหวังไว้หวังไว้
นะพระราหูเล็งรักหรือทับรักนี้รวย
ครับ
นะฮะแล้วก็พระราหูที่อยู่ในภพสุภะตัวเนี้ย
ครับ
คนที่สนับสนุนเราอะไรเราเนี่ย
ก็ไม่จริงจัง
นะมันคล้ายๆว่า กำลังไม่ค่อยมี
อ่า
พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ
ครับ
พระราหูอยู่ตรงนี้มีกำลังมากกว่า
ครับ
คนโอบอุ้มเราปกป้องเราอะไรเราเนี่ยนะแต่อยู่ในภพอาริไปอยู่โรมะดีนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ ประเด็นอะไร นะ ก็คือว่า
ไม่มีประเด็นอะไรแล้วนะผมดูจากดาวแล้ว
มีประเด็นอะไรเลยนะ ก็ดูตามนี้อย่างเดียว
ดูพฤหัสตัวเดียว
ครับ
นะอันนี้ดูพฤหัสได้ดีเลยทีเดียวฮะ
เสียอย่างเดียว
เรื่อง
เสียว่าพระหัตถ์บาดเจ็บมา มีแผลผุพองน้ำเหลืองอยู่ต้องใช้อะไร
โทนับ
โทษต้อง ต้องใช้แอนตาซินไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
นะครับ
นะแผลผู้พองนี่
แอนตาซินเนี่ยมันพวกน็อกดีกว่า
มันต้องแตกเว้ยมันต้องแตกนะ
ต้องแตกอันนี้มันผุพองมา มีบาดแผลผุพองมา
แต่ถ้าเกิดเทียบนะ
ครับ
ที่โดนหนักมาโดยตลอด
ครับ
ถึงจะบิ่นหน่อยก็โอเคนะ
อันนี้ดีกว่า
นี่ดีกว่า
ครับครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับประมาณนี้เลยนะพฤหัสมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับลัคนาตัวเองแล้วนะครับสำหรับคนราศีกัน
ประมาณนี้ครับ นะ อีกนิดเดียวครบผ่านเลยนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นะอีกนิดเดียว ครับ
อ่ะ